อืมสวัสดีครับผมสันวันดีครับ นี่เป็น แม่ยายข้าวสากนะครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆประเพณีภาคอีสาน ครับปีหนึ่งมีเทื่อเดียวครับเนี่ย ก็สิมีพี่มีน้องมีนั่นพาไปครับ ยายเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ผู้ล่วงลับไปมากินข้าวครับผม ตามประเพณีแหละครับ จักมีจริงบ่มีแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ย้ายไปแบบนี้นะครับนำต้นไม้นำนี่นะครับ
ตายเบิ่งมาตายเห็นมานั่งกินแซว
ห่วย มันก็สิเก่งโพดอีพ่อเอ้ย ตายไปแล้วมีแต่แนวดีๆ เอ้ยตะกี้แล้วว่าตะกี้แล้วว่าหาให้กิน ว่ามีฮอดทุเรียนพุ่นแหล้ว
บ่เตรียมพร้อม
โอ้ยก็สิฟ้าวไปหยังบุก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮึ
จัก
สิฟ้าวลุลีลุลีเถอะบุ
กินหลายแค่นี้ไปบ่ได้เลย
เออ เหมือนมีแต่แนวกินดีๆจักว่าส้มงัวจักว่าผลไม้
โอ้ยสาวบ่อึดว่า
น้ำส้มน้ำแซวตายแล้วก็ได้กิน
ได้กิน <laughs> เอาเปิ้มไอ้ยะ
ฮะ ทาสน้อยคนกินก่อนยังวะพวกเด็กขี้ดื้อเนี่ยกินก่อนเพิ่นเนี่ย
เอาเปิดให้นะ
โอ้นั่นนี่
เปิดเปิด
มีฮอดเหล้าวะบัดเนี่ย
รับเอาหรอกแม่นาง
ไอ้ปลาเปิ้นเนี่ยว่าคิดเห็นแต่ปลาเปิ้นแล้วเรานี่บัดนี้แม่
เดี๋ยวว่าเรา
ครับอาหารหวานคาว เป็นบักเขียบบักเขือครับเป็นผู้เฒ่ามา
เฮ้ย ยังทันแล้ว
ให้
อย่ามาหรือ
ผัวให้บรรพบุรุษให้ปู่ให้ย่าครับ
เกี่ยวใส่แน่
อืม ประเพณีบ้านเราเราก็เป็นนี่แหละครับ หลายถาดนะครับ ทุกถาดเป็นถาดบรรพบุรุษของตน เออเห็นแล้วแก่เนี่ย <laughs> โอ้พร้อมหน้าพร้อมตากันดีเว้ยมื้อนี้ โอ้โหจ้อยก็มาตัวนี้แหม เออนั่นล่ะเอิ้นมากินโลด แต่บ่ทันได้ตายบ่ให้กินเนาะ ตายแล้วก็ให้กินแต่แนวดีๆ <laughs>
ไว้แล้วนะค่อยเอาไม้กินมาเตี้ย
สิแม่นตั่วเพิ่นก็กินได้เนาะ
พญาวางว่าพญาวางว่า ไปกินนมกล่องเดียวเขาก็ว่าที่แตกได้แล้วก็ตายแล้วสั่นลาบหัวอ้อมหลงอยู่กันนะว่า พญาวาง
แม่นความเลาเนาะเนาะ
บัดน้ำตายแล้วรอบลาบหัวอ้อมหลงอยู่กันนะ
นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็สิเป็นห่อของหวานของคาว ไว้ตามต้นไม้ประเพณีนะครับประเพณีอีสานเรามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นมียายข้าวสากครับนี่
โอ้ยอะไรตายอะไรตายนี่ตาย
ก็ถ้าตามความเชื่อเพิ่นก็สิเป็นผีเป็นผีบรรพบุรุษ มาอยู่มากินอันนี้เป็นสาดสาดลาวครับบ่แม่นสาดไทย มีฮอดเหล้าพู้นแหล้ว แก้คาวอะ คิดเห็นว่าป๋าเปิ้นไปไสน้อนี่น้อ เป็นไส้อันเนาะ รอบรอบหลายครับ ทุกขาดทุกตอน ไปมา นี่ครับมีทุกขาดทุกแปรมาแต่ไกลเพิ่นก็มา เอาไปใส่นาเด้อข้าวเจ้าบ่งาม เพิ่นว่า ย่างไปหยังไปหยัง นี่ครับ ผู้นี้เพิ่นเป็นไว้เด้อนะครับไว้ท่าเวลาเฮ็ดงานบรรพบุรุษที่ อันนี้สิเป็นที่ว่าแบบผีบ่มีญาติครับ ให้ผีบ่มีญาติได้อยู่ได้กินครับนี่ครับ ผีบ่มีญาติได้อยู่ได้กิน นี่ครับ โอ้ยห่อเมียหยังเนาะ ครับทุก แห่งทุกขาดครับ บรรยากาศรอบรอบครับผม ทางไกล เป็นของหวานของคาวสู่หน้าสู่ตาครับ แหมได้ฮอดปลาข่อใหญ่แม่วีแหม ได้ฮอดกาแฟ เอ้าไร่นี่คือมีน้ำเนาะ หึ
น้ำ
เดี๋ยว ไร่นี่คือมีน้ำ โอ้ยข้าวแหม กินก่อนคือบักปื้มอีกแล้วเนี่ย กินก่อนคือบักปื้มอีกแล้ว
หอยใส่ขวนคือว่าเห็น
เด้ต้นนี้ก็แม่นต้นนั่นก็แม่น ต้นเกี้ยงข้าก็แม่น
เอาหอยแม่
ทางหลังคุณนะ
เจ้าอย่าลืมเอาไปหลายเด้อ
ก็ยังหลายก็เรา
เจ้าสิบ่ได้หว่านปุ๋ย
โอ้ย
บ่ได้หว่านฮอดปุ๋ยเด้ นี่ครับตีกลองเพิ่นก็สิ พากันญาดนี่นะครับไอ้นี่คือผีบรรพบุรุษกินแล้วเพิ่นก็สิเอาไปใส่ไร่ใส่นา โอ้ยเอาโลดเอาไว้ แทนปุ๋ยได้พุ่นเด้นั่น เออ <laughs> เออ เฮ้ยพุ่งแทนปุ๋ยได้พุ่นเด้น่ะ
งามก็ใส่ปุ๋ยเดีย
เดี๋ยวยามาพี่เดี๋ยวพี่ก็มี
โอ้ยอยู่นี่หลายแล้วล่ะเขาก็มันสิงามคักนะ
<laughs> มันบ่มีน้ำรองลงไป
เอาปัดหัวขนฟ้า
อืมคันบ่มีน้ำคือเก่าล่ะไฟฟ้าเอ้ย
ออกหัวของป้าแหลมถึงเคยไหมป้าไม่ได้
พู้น
ก็มาหยาดน้ำ
เทั้งสมงัวสมหมูเทั้งผลหมากรากไม้เทั้งแอปเปิ้ลโอ้ยตอนอยู่เลยบ่ได้กินตายแล้วก็ได้กินโอ้ยบ่ขอทาบ่ขอทา
บอกว่าตายแล้วไปกินไอ้คนตายแล้วได้กินมาจะมาเล่า
พวกน่ะ พวกพวกนี้ก็รู้อยู่ไม่ใช่แก่แล้วมากาแฟแล้วกาแฟให้เรา
กินซุมื้อได้เดียว แม่ไม่ท้องอืดบ่แย่ว่าเพิ่นมาอีหยังเขานั่นน่ะมาให้เพิ่นน่ะนะ ไปก่อนน้องสิได้กินสิไปเรื่อยๆเนาะ ไปเฮ็ดกิน ตายตายจ้า
นี่ครับบรรยากาศนี่ก็ถือว่า ได้ประมาณสักสิบนาที ยี่สิบนาทีสิบห้านาทีจากหลังจากยายแล้ว หลวงพ่อเพิ่นก็สิตีกลองคือสิ้นสุดให้ข้าวสากให้นั่นไป ตามประเพณีครับถ้าไปใส่ไปให้ผีให้ผีนากินต่อเด้อครับ ให้เพิ่นให้ผีให้ผีนากิน กินต่อไปครับผม ไปใส่ให้ใส่นาให้นั่นไป สานบ้านเรา เข้าวัดดับกลิ่นดับร้อน เป็นเวลา บ่เป็นหยังดอก ดีคือเก่าแหละ ครับมาได้พากันอยากอยากครับ นี่ครับมันเป็นประมาณนี้ครับเพิ่นยายมันไม่ได้กินด้วยกินไว้อันไหน นั่นเพิ่นก็ไว้จั่งซี้แหละครับผมอืม เป็นรวงนมเป็นนั่นอันใดที่บรรพบุรุษมักนะครับ เอาเพลงนี้ภาคอีสานเนาะ ประมาณนี้แหละครับกำลังแยกย้ายกันครับก็มีอยู่ประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยครับผม
ไปพญตื้อเนี่ยไปผู้ใดไปใกล้ตัวใหญ่
เนี่ยโอ้ยเอาฮอดเราให้เรา
เอามาโลด
เอาครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับประมาณนี้นะครับ อีสานบ้านเราก็เป็นประมาณนี้แหละครับผมเนาะประเพณีครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ